สวัสดีค่ะท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านทั้งหลายอีกแล้ว ในคลิป ที่จริงไม่ใช่ realtime แต่แอบเร่ง speed นิดนึง แต่ก็มีการอัดเสียงอธิบายอะไรอย่างนี้ ก็ คลิปนี้ก็คือ คลิปทำฉาก โปรเจกต์คลิปทำฉาก ก็มีฉากที่เป็น object กับพวกวัตถุทั้งหลาย แล้วก็ sample ของเราก็คือกระป๋อง แล้วก็ ช่องข้างล่างก็จะเป็น concept ส่วนสาธารณะก็คือคุณเบิร์นเนี่ยนั่งอยู่ที่เก้าอี้สวนสาธารณะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นต้นไม้ จะเป็นต้นไม้อะไรอย่างนี้แบบบรรยากาศแบบนะแบบใช้ต้นไม้แล้วก็มี เก้าอี้มีต้นไม้คือแบบว่าอะไรที่เป็นวัตถุแล้วอะไรที่เป็นแบบ freeform ของต้นไม้อะไรประมาณนี้ รวมกันไป ฮะอันนี้เขียนให้ดู <laughs> เขียนให้ดูว่าจริงๆแล้วเมาส์ขยับอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าโปรแกรมแฟบมันตัดไป ก็จริงๆปรับได้แต่ว่าลืม <laughs> ok นี่ก็กระป๋องนี้ กระป๋องด้านขวานี่ก็ทำไปแล้วก็มีการปิดเปิด layer sketch layer sketch นี่ก็ โปรแกรมจะมีมาให้อยู่แล้ว ถ้าเปิดกระดาษขึ้นมา โปรแกรมก็จะมี layer นี้มาให้เลย ก็สะดวกมาก ก็เอาไว้สเก็ต แล้วมันจะบังคับ ไม่เชิงบังคับ แต่ว่ามันจะวางมาให้เป็นเส้นสีฟ้าเลย แล้วก็นะคะ ก็ ให้สเก็ตเส้นสีฟ้า แล้วทีนี้เราก็มาที่กระป๋องเราดีกว่า แล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ <coughs> layer ชื่อฉาก ก็สร้าง layer ก็ไปที่กระดาษที่มีเหมือนแบบลูกดอกจันอยู่ข้างบน ตรงหน้าต่าง layer เล็กๆด้านขวาล่าง ก็ไม่เล็กหรอก เป็นหน้าต่างอยู่ด้านขวาล่าง ก็ <coughs> สร้าง layer ขึ้นมา <coughs> แล้วทีนี้แล้วก็ นี่จะ sample ให้ดูแบบว่าวาดด้วยอะไรนะ G-pen วาดด้วย G-pen นะโค้งวาดวัตถุ เอ้ย วาดเส้นที่โค้งตามวัตถุ มันก็ใช่ไหม ลำบาก เราก็ไป ใช้ทางลัดดีกว่า ก็ เห็นไม่เอ่ยว่าจิ้ม ที่ tool ที่เป็นแบบรูปวงกลม อันนั้นเอาไว้ใช้ วาดเส้น โค้งแบบวงกลมวงรีอะไรอย่างงี้ ก็จิ้มค้างแล้วก็ลากออกมา จะให้วงยาว เอ้ย ไม่ใช่วงยาว วงใหญ่แค่ไหน วงกลมหรือวงรีอะไรอย่างงี้ก็ดัดตามนั้นได้ คือจิ้มทีหนึ่งแล้วก็ลากค้างออกมา ก็ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็อย่างที่เห็นว่า มันไม่ตรง แบบ ก็ลากให้ตรง แล้วก็องศาไม่ตรงกับรูปร่างเราใช่ไหม แล้วก็ไม่ยาก select กด select แบบที่ to select แล้ว <coughs> ไปที่ transform move and transform แล้วก็จะมีกรอบสีแดงขึ้นมา มันจะเป็นมีฟังก์ชันข้างล่างให้เลือกฮะก็ไปที่ move transform แล้วก็มีกรอบสีแดงขึ้นมา แล้วเราก็สามารถจะหมุน ขยับ ขยื่นหรืออะไรก็ได้ ก็สังเกตมุมทั้งสี่ นะแล้วก็มีแบบ มันมีแบบมันช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆให้จิ้มอะไรอย่างงี้ <coughs> ถ้ามุมทั้ง <coughs> ขอโทษที <coughs> ถ้าที่มุมทั้งสี่ก็จะหมุน ฮะแต่ถ้าแบบ กล่องเล็กๆสี่เหลี่ยมที่ <coughs> ตามจุดต่างๆ นอกจากนั้นก็เป็นการขยายย่ออะไรพวกนี้ แล้วก็ clear select ไป clear select ก็จุด จิ้มที่ข้างหน้าของฟังก์ชันที่มันขึ้นมา คือ clear selection อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น <coughs> แล้วก็ ลบได้ เส้นพวกนี้ลบได้หมดก็ลบ อันไหนที่ไม่เอาตรงไหนเกินมาก็ลบซะ <coughs> ว่าต้องขอโทษที <laughs> แบบว่า ไม่ลื่นคอเลย แล้วนี้เราทำส่วนต่อไป อันนี้ เขียน ด้วยปากกาเพราะเส้นไม่โค้งมาก แต่ถ้าคนที่แบบ ไม่เอาอะเส้นปากกามัน ลำบากไป หรือว่าไม่ถนัด หรืออะไรอย่างงี้ เราก็ <coughs> ไปที่ Tool ก็เมื่อกี้ อันนี้เป็นหน้าต่าง Tool ที่เป็นอุปกรณ์ ก็คล้ายๆคล้ายๆกับหน้าต่าง Tool ที่แบบว่า อยู่ในช่องกลางๆ ของ <coughs> แถบอุปกรณ์ ด้านขวา เหมือนกัน แล้วก็ไปที่ลาย อันนั้นมีการเขียนให้ดูไปที่ลายก็คลิกขวา เอ้ย คลิกค้าง <coughs> มันก็จะมี curve นะก็กดที่ curve แล้วนี้ก็เขียนให้ดู คือจิ้มมาทีนึง จิ้มทีนึงแล้วยกเมาส์ขึ้น จะเอายาวแค่ไหน พอได้ความยาวปุ๊บเราก็จิ้มอีกทีนึง แล้วปลายมันจะยึดกันสองข้าง แล้วทีนี้เราก็ยกเมาส์ด้วย ยกเมาส์แล้วเราก็จะแบบสามารถยกเมาส์ขยับไปขยับมาได้ ซ้ายขวา โค้งมากโค้งน้อย นะ แล้วก็ถ้าขยับ ได้เต็มตามตำแหน่งแล้ว เราก็จิ้มเมาส์ลงไปอีกทีนึง แล้วจะวาดลงไป ก็ง่ายมากมากมาย ทีนี้ก็มาทำที่ รูปกระป๋องของเรา อธิบายไม่ค่อยตรงเพราะว่า <laughs> ตอนแรกจริงๆอันนี้นะ ก็วาดให้ดู ตอนแรกจริงๆจะเป็น realtime แบบจริงๆก็คือแบบว่าวาดแล้วก็พูดไปด้วย ก็มีเสียงคีย์บอร์ดกรุกกริกกรุกกริกนะ ได้อารมณ์ แต่ <laughs> มันยาวไปเหมือนเดิม ก็คือกระป๋องนี้25 นาที ยาวไป ก็เร่ง อันนี้เร่ง speed นิดนึงใช่ไหมเร่ง speed นิดเดียว แล้วก็ต้องอัดเสียงพูดใหม่ ก็เลยบางทีก็ไม่ตรง อันนี้วาดให้ดู ว่าไออุปกรณ์ curve เนี่ย มันสามารถใช้แทนการตัดเส้นได้ ก็เห็นไหมก็ตัดให้ดู ก็ต่อ มันต้องลากทีนึง แล้วก็ต่อเส้น ต่อเส้น แล้วก็ดัดให้โค้งอะไรอย่างงี้ คล้ายๆกับอุปกรณ์ปากกาของ Photoshop แต่ว่าส่วนตัวเราคิดว่าอันนี้ง่ายกว่ามากมาย มหาศาลเลยทีเดียว ก็มีการปรับเส้น ให้ปลายเส้น แหลม ปลายเส้นไม่แหลมอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็วาดให้ดู อันนี้มีปลายเส้นแหลมนิดนึง ก็โอเค อันสังเกตว่านี่ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีน้ำหนักเส้น ไม่ต้องกังวล แล้วก็ซ้ำลงไป แล้วก็ขยับให้มันเหลื่อมกัน นะ เหลื่อมกัน ปึ้ง เห็นไหม ว่ามันแบบ ก็กลายเป็นมีน้ำหนัก <coughs> เป็นแบบว่าไม่ การไม่เส้นแข็งเกินไปอะไรอย่างงี้ ก็สะดวกมาก อุปกรณ์ตัวนี้สะดวกมากที่สุด ที่โลกเคยเห็นมา <laughs> จริงๆจริงๆ แบบบางทีแบบเจ้าตัวนักเขียนเองเนี่ย ก็นะ ใช้อุปกรณ์นี้เวลาเส้นยาวๆมากเหมือนกัน อันนี้ก็ นะ ทำอะไรเนี่ย <laughs> คือขีดให้ดูมั้ง ขีดให้ดูแล้วก็ลบ ลบก็ใช้ Control Z ธรรมดา ไม่ ถ้าลบหลายครั้ง หลายครั้งก็ใช้ Control Z ธรรมดา กด Control ค้างแล้วกด Z ไม่เหมือนกับ Photoshop ที่ต้องกดนะ Control Alternate ค้าง แล้วก็ Z ใช่ไหม สอง สามปุ่ม แต่อันนี้ใช้แค่2ปุ่มก็ได้ ก็ได้ 20 ทีเหมือนกันมั้ง ก็ นะคะ อันนี้นี่เห็นไหมว่าเส้นมันยุบเข้ายุบออกก็ ด้านขวา ก็คือมันสามารถจะขยายย่อขยายได้แบบเอามาเก็บรายละเอียดก็ย่อลงนิดนึง อันนี้ก็ ok ก็ต่อเป็นรายละเอียด รายละเอียด ก็ทำเป็นขอบกระป๋อง ตรงนี้มีฉาก เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้มีแบบด้วย กระป๋องตัวนี้ก็แบบอยู่ด้านข้างของอีกจอหนึ่ง ก็อย่างว่าแบบใช้แบบมั่งอะไรอย่างงี้เวลาวาดฉาก เพราะว่า เราก็ นึกไม่ออก ถ้าบางทีแบบ นึกไม่ออกหรือว่า เอาให้สมจริงมีรายละเอียดครบถ้วนก็ใช้แบบดีกว่า อันนี้ก็ลบ นะฮะ ลบแล้วก็เติม <coughs> ถ้าถามว่าสะดวกกว่า วาดด้วยมือไหม จริงๆอุปกรณ์นี้ ก็สะดวกดี ในความสามารถของมันอะไรเงี้ย บางทีถ้าเป็นมือเราต้องใช้อะไรนะ ใช้เพจ เทมเพลต วงกลมใช่ไหม แล้วก็พวก curve อะไรอย่างงี้ ก็กว่าจะทาบให้ตรง หรือว่ามันไม่ค่อยตรงอะไรเงี้ย ก็ดัดต้องวาดเสริมอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป แต่นี่มันก็ นะ เร็วมากมาย ok นี่ใน speed มากเลย อย่างที่เห็น ก็เป็นรายละเอียด ก็ล่นเวลาแบบเราไม่อยากให้แบบ 20 นาทีอีกแล้ว <laughs> คนพูดก็แบบโอ้โห เหนื่อยเลยอะตอนท้ายๆแบบ เออ <laughs> ok นี่ก็อย่างที่เห็น ก็คือทำฝากระป๋องใช่ไหม ก็มีไม่ตรงไม่เตรึงอะไรก็ อะไรว่าอะไร ลบย้ายได้ แล้วก็ลบย้ายอะไรอย่างงี้ คือแบบอิสระมากในการวาด อันนี้ก็ยึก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  ok แล้วก็นี้ ก็ใช้ curve ในการทำรายละเอียดเป็นเส้นโค้ง อันนี้ใช้ รายละเอียดแบบมันเงากระป๋องก็ใช้ G-Pen บวกกับลาย ลายก็คือเส้นตรง คล้ายๆเส้น curve แต่ว่ามันตรง แล้วก็สามารถทำปลายให้แหลมได้เหมือนกัน ก็เอามาทำเป็นแบบเส้นตรงๆได้ ก็ขีดขีดขีดขึ้น คือมันจะ ก็ลากจิ้มแล้วก็ลากขึ้น ลากขึ้น ลากขึ้น นี่ก็รวดเร็ว ก็เป็นรายละเอียดกระป๋องเรียบร้อย นี่อะไรเอ่ย ยึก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 เนี่ย <laughs> อันนี้คือโลโก้ ก็วางตำแหน่งก็จะตรงครับ <laughs> ก็เป็นความเข้าใจส่วนตัวที่แบบว่า เออ ทำงี้ทำงี้อะไรเงี้ย แต่แบบ อาจจะไม่เป๊ะแบบ เอ้ย ต้องดูอย่างงี้ถึงจะตรงอะไรเงี้ย แต่นี่แบบวางสดๆ เอ๊ะ ตรงไหน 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 อะไรเงี้ย ก็นานกว่าจะได้เหมือนกัน ok ก็ได้โลโก้กระป๋องใช่ไหม นี่แล้วก็ทำการ Copy โลโก้กระป๋องก็วาดมาต่างหาก แล้วเราจะทำการ Copy เพื่อจะไปวางทั้งสองกระป๋องในสองช่อง <coughs> การ Copy ก็ไม่ยากอะไรก็ไปที่ selection ok selection ก็นะ crop จึ๊ก นะ ก็มีฟังก์ชันอยู่ข้างล่างให้เลือก ok ก็ ย่อขยาย ก็ไปที่ copy Copy and paste ที่มีสีแดงขึ้น จึ๊ก เสร็จเรียบร้อย ก็มันก็จะสร้าง layer ขึ้นมา อีกชั้นหนึ่ง เป็น layer copy อีกชั้นหนึ่ง แล้วกดที่ move and transform เหมือนกัน ก็เป็นช่องสีแดงใช่ไหม แล้วก็ย้ายออกมา ก็ copy ล่างมันออกมา <coughs> sorry ก็แยกล่างออกมา ก็เห็นไหมก็ เลื่อนมา พามันมาที่ช่องนี้ แล้วก็จัดการวางลงไป ก็สามารถหมุนได้ เหมือนเดิม เหมือนเดิม หมุนได้ย่อขยายได้ อันนี้ย่อขยายเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกดชิป ค้างเหมือน Photoshop เพื่อจะให้มันสเกลแบบไม่เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้า Photoshop ไม่กดคลิก ชิปค้าง ไม่กดชิปค้าง มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ยืด ขยายอะไรผิดส่วนอะไรก็ว่าไป นะ ก็มันจะมีหน้าต่างขึ้นมา แล้วเราก็ <coughs> เวลาเรากด Move and Transform เนี่ย มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันจะมีโหมด Scale อันนี้ก็คือย่อขยายได้โดยที่ไม่ผิดส่วน ก็ย่อตามขยายตามสบาย ตามสบาย <laughs> แล้วก็มี ฟังก์ชันเลือกอีก เช่นอะไรนะ Free Transform นะ อันนี้ก็ Free ก็คือนั่นแหละ ก็ อย่างที่เห็นว่ามันเริ่มขยายข้างออกมา เริ่มขยายข้าง เห <laughs> มือนตัวนักเขียน <laughs> แต่ นักเขียนขยายนานแล้ว <laughs> ok ok อย่านอกเรื่องเลย ก็ขยายข้างใช่ไหม แล้วไงต่อเนี่ย <laughs> ok ก็เป็นโหมดสเกล ก็เพื่อจะย่อขยายให้ตามแบบ รูปทรงองค์ประกอบแบบ <laughs> องค์ประกอบ ตามรูปทรง นี่อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย ก็คือมันมีฟังก์ชันให้เลือกตรงนั้นแหละ ตรงข้างๆ ตรงอะไรอะ หน้าต่างที่ขึ้นมา ก็เลือกเอา ว่า มันจะมี perspective มีอะไรอย่างนี้ ก็ให้ดัดได้ตามใจชอบ นี่เด้งไปไหนเนี่ย ก็จริงๆแล้ว อัดเสียงตอนที่กำลังตัดต่อแล้วช่องแบบเขาเรียกอะไร จอมันเล็กหน่อย เล็กไปหน่อยก็มองไม่เห็นว่าทำอะไรมั่ง <laughs> นี่ขนาดจดเวลาเนี่ยว่าเวลานี้ทำอะไร เวลานี้ทำอะไร อะไรอย่างงี้ ok อันนี้ก็ลบส่วนเกินออก ก็อย่างที่ว่าแบบ ทำให้ดูตามที่ตัวเองเข้าใจก็ ถึกๆ ทื่อๆไปอย่างนั้น ลบก็คือลบอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ก็ ok มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ผล อันนี้รู้สึกอะไรครับ รู้สึกส่วนโค้งของโลโก้เนี่ยมันไม่ balance กับกระป๋องใช่ไหม ก็เอาใหม่ แล้วเราก็ดัด อันนั้นอะไรอ่ะ free transform เหมือนกันหรือวะ <laughs> แต่ นั่นแหละ น่าจะใช่ free transform เนี่ย ก็บิดบิดเบี้ยวแบบยืดข้าง ยืดแบบด้านมุมอะไรอย่างนี้ได้หมด อันนี้ดัดซะจนเบื่อแล้ว <laughs> พอแล้วที ก็เลย ok เร่งดีกว่า <coughs> ก็เร่งเร่งเร่งก็ ส่วนที่เป็นโค้งก็ไม่เอาละ ก็ลบวาดดีกว่า ก็ประมาณนี้ ก็นี่ก็คือคลิป ทำ object กระป๋อง เรียบร้อย ก็คลิปหน้าช่องล่างสวนสาธารณะ ok ค่ะ